Mind&Nat
ฮัลโหลโหลสวัสดีครับทุกคน เราเจอกันใน Find the Marker อี พี สอง กันอีกแล้ว เย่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  warm up หนึ่ง สอง สาม สี่
ใช่ใช่แล้วทุกคน เราจะมาตามหาปากกาที่เหลือกันนะรอบนี้นะ
ให้ตายเถอะ รอบที่แล้วเราหาปากกาได้ทั้งหมด สิบเจ็ด เล่มด้วยกันถูกต้องไหมเนี่ยชายเกิลพี่หมายว่าไง
ถูกต้องเลยตอนนี้เราตามหาปากกาได้สิบเจ็ดด้ามแล้ว
โอเคนะครับ อี พี นี้เนี่ยเราจะหาปากกากันในเอแอ่งน้ำนี้น่าจะมีปากกาไหมชายเกิลว่าน่ะ
เอ้ยในน้ำนี้เหรอมันจะมีปากกาเหรอเราต้องคอยส่องดูน่ะเอะเอ
งั้น อีพี นี้เราจะทำการสำรวจใต้น้ำกันเลยดีกว่าบันนี่ขอลงไปก่อนแล้วว้าว
โอ้ไปด้วย
ที่ลอยอยู่นี่คืออะไรเนี่ยว้าวเราเจอ water marker แน่
ฮ่าฮ่า
ไอ้ฉันอุตส่าห์ลอยน้ำตุ้มปอมตุ้มปองอยู่พวกเธอมาเห็นฉันได้ยังไงเนี่ยอุตส่าห์ลอยอยู่ใต้ทางเดินใต้น้ำนั่นเนี่ย
ฮ่า ฮ่าไม่รอดพ้นสายตาพวกเราหรอก
ถูกต้องแล้วนะครับแม่เอ๊ะในน้ำเราเจอปากกาสีรุ้งอยู่อีกปากกาหนึ่งแน่นั่นคืออะไรนะชายเกิลเธอเห็นไหม
ในมุมนี้ในมุมนี้ฉันกำลังเข้าไปเฮ้ยมีปลาอยู่รอบๆด้วยนะบันนี่
ให้พวกเธอฉันต้องการความช่วยเหลือจากพวกเธอน่ะปลาของฉันน่ะมันหนีไปไอ้พวกที่อยู่ในฟองน้ำพวกนี้แหละ
งั้นบันนี่ฉันว่าเราต้องช่วยเขาแล้วแหละ
ใช่เดี๋ยวบันนี่จะช่วยเธอนะขอบคุณมากเลยแค่เพียงมองหาพวกมันนะมันหนีออกไปอีกแล้วนะโอ้ my god
อ๋อบันนี่เธอดูสิมันหนีออกไปจากฟองน้ำนี้หมดเลยนะ
หุยจริงด้วยชายเกิลโอ้ยไปทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดตัวแน่ชายเกิลเราว่าเราต้องตามหาปลาพวกนี้แล้วนะชายเกิลเจอสักตัวหรือยังน่ะ
นี่ไงปลาสีส้มปลาสีส้ม
โอ้โอ้มัน
ฉันอุตส่าห์มาว่ายน้ำอยู่รอบเสาอย่ามายุ่งกับฉันนะอุตส่าห์หนีมาจากฟองน้ำได้นะ
โอ้บันนี่ฉันจับเจ้าปลาสีส้มได้แล้วหนึ่งตัว
จริงหรือเปล่าชายเกิลจับปลาสีส้มได้แล้วเหรอ
ใช่ใช่ใช่ตอนนี้ปลาสีส้มเข้าไปอยู่ในฟองน้ำเหมือนเดิมแล้วนะ
เก่งมากเลยชายเกิลและปลาตัวต่อไปล่ะ
โอ้ทางนี้ทางนี้ทางนี้มีสีแดงเจ้าปลาน้อยเจ้าปลาน้อยมาให้จับซะดีๆนะ
จะปลาสีแดงอยู่ไหนนะชายเกิลอุ้ยมันอยู่ในปะการังน่ะ
ฮึบ อยู่ข้างๆนี่จึ๊บ โอ้ฉันจับปลาสีแดงได้แล้วบันนี่
อุ้ยแล้วตัวต่อไปเราต้องไปจับตัวอะไรน่ะ
โอ้ยทางนี้มีสีม่วงทางนี้มีสีม่วง
อุ้ยปลาสีม่วงอ่าอย่ามายุ่งกับฉันฉันจะกินสาหร่ายใต้ทะเลนะสาหร่ายกำลังอร่อยเลยเข้าฟองน้ำไปดีๆนี่แน่
โอ้เอ ฮ่าฮ่า
<laughs> ไปต่ออุ้ยชายเกิลตรงนี้มีปลาสีเขียวมันมุดเข้าลงไปในท่อน่ะ
ด้วยเจ้าปลาสีเขียวลงไปในท่อเราต้องเฝ้าระวังมันรอมันขึ้นมา
โอ้มันขึ้นมาแล้วชายเกิล
ฮึบ
ไงช่วยฉันด้วยฉันจะมุดลงไปเฮ้ยชายเกิลเฮ้ยมาดูปลาสีเหลืองตรงนี้สิมันแอบเนียนมากเลยนะ
ยา ค่ะ โอ
อยู่ที่โคนปะการังน่ะ <laughs> เนียนนักใช่ไหมนี่
้ แฮ่ เนียนขนาดนี้ก็ไม่รอดพ้นสายตาเราหรอก
ด้วยด้วยโดนจับขังอีกแล้วนะเจอสีฟ้าตรงนี้ชายเกิลมามามาสีฟ้า
โอ้โอ้สีฟ้า
นี่แน่บันนี้จับแล้ว
เจ้าสีฟ้า ฮึบ เรียบร้อย เราเหลืออีกแค่ไม่กี่ตัวแล้ว เฮ้ย สีชมพูทางนั้นสีชมพูทางนั้น
สีชมพูอยู่ตรงนี้ชายเกิลจับมันเลยจับมันเลย
โอ้ เจ้าสีชมพู นี่แน่ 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 ฉันจับสีชมพูได้แล้ว
โอ้
โอ้ บันนี่ ฉันเจอปากกา
เก่งมากเลยทุกคนเฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
ฉัน ฉันเจอปากกา
ปากกาปากการังเหรอ
ใช่ มันซ่อนอยู่ในนี้
ว้าวพวกเราเจอ marker ปะการังด้วยแหละ
ใช
ยายฉันรู้สึกซ่อนตัวอยู่ตรงนี้พวกเธอเจอฉันได้ยังไงเนี่ย
่ ฮ่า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 
นี่ชายเกิลตรงนี้มีปากกาอีกด้ามหนึ่งเป็นปากกาสีน้ำเงินแน่เย้บันนี่เจอปากกา dark blue marker สีน้ำเงินเข้มนั่นเองโอ้ในที่สุดเราก็เจอปากกาอีกด้ามแล้ว
ว้า ว สุดยอดสุดยอดไปเลย แล้วตอนนี้เราก็สามารถจับปลาได้ครบทุกตัวแล้วนะบันนี่ดูสิเขา bubble หมดแล้ว
เย้ขอบคุณมากเลยทุกคนพวกเธอสะสมปลาให้ฉันหมดแล้วน่ารักมากเลยฉันจะให้ Badge Ecosystem Marker กับพวกเธอ
น่ารักสุดๆไปเลยนะ
เย้ในที่สุดเราก็ได้แล้ว
ฉันว่า
ฉันว่าพวกเรารีบขึ้นจากน้ำกันเลยดีกว่าชายเกิลเย
โอ้เค ไปสำรวจที่ใหม่กันต่อเถอะ
เฮ้ชายเกิลตรงนี้เนี่ยเรายังไม่เข้าไปดูเลยนะ บี โอ Shop
งั้นเราเข้าไปกันเลยดีกว่า
โอเคเราเข้ามาแล้วอุ้ยมีกล่องหลากสีเต็มไปหมดเลยทุกคนดูสิงาไม่ทราบว่าคุณลูกค้าจะติดต่ออะไรครับเนี่ยอ่าพอดีเรากำลังมองหาปากกาอยู่นะครับเอานั่นปากกาที่นาอ่าคุณลูกค้ามองหาปากกาอยู่แล้วผมคือปากกาเองในที่สุดเราก็เจอปากกาแท่งหนึ่งแล้วนะครับสวัสดีครับมีอะไรผมช่วยหรือเปล่า
เออก็นี่ไง เฮ้ ไอ้ เห็นปากกาแท่งอื่นบ้างหรือเปล่า
เขาบอกว่าไม่เห็นนะชายเกิลทำไงดีอ่ะฉันรู้นะว่าเธอโกหกนะโอเคโอเคก็ได้มีปากกาอยู่ใต้น้ำน่ะกำลังชิวอยู่ใต้น้ำของ shop นี้อยู่แหมเราเจอมันแล้วนะปากกาแท่งนั้นใช่ไหมพี่ไมค์
ใช่ เราเจอมาครบแล้วน่ะ
ใช่แล้วมีปากกาอื่นบ้างไหมน่ะโอ้เขาบอกว่ามีบันไดอยู่หลังฉันเหรอเฮ้ยชายเกิลนี่ไงบันไดเราขึ้นไปข้างบนกันดีกว่าเผื่อจะไปเจอปากกาอีกด้ามหนึ่ง
โอ้จริงด้วย
เฮ้ยตรงนี้มีทางขึ้นชายเกิล
เอ๊ะ
นี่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 ตามมาตามมานี่มาเด็กเด็กเด็กอุ้ยเราอยู่ห้องใต้หลังคาแน่
บันนี่ ฉันจะบอกว่าเมื่อกี้ฉันได้ปากกาสีเหลืองมาครอบครองแล้วแหละ
หรอบันนี่ยังไม่ได้เลยแฮะ
เอ๊ะ
ว้าวบันนี่เจอ gray marker แล้วปากกาสีเทาเย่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 เย
ฮ่า
่
โอ
ลงข้างล่างกัน
้ วันนี้เธอต้องไปเก็บปากกาสีเหลืองเพิ่มแล้วนะ
โอเคบันนี่ยังไม่ได้เก็บเลยเดี๋ยวลองดูใต้กล่องพวกนี้ซิเผื่อมีปากกาแท่งไหนแอบซ่อนอยู่เฮ้ยนี่ไงชายเกิลบันนี่เจอสีหนึ่ง
โอ้ฉันก็เห็นแล้วมันคือหุมันโดนมัดอยู่นี่บันนี่
ทะแด เย้เราเจอปากกาที่โดนมัด Tied marker โอ้โห้
โอ น่าสงสารเขานะครับปากกาแท่งนี้น่ะ
เดี๋ยวลองสำรวจ ต่อ ใช่ อ่าโชคดีนะที่พวกนายมาช่วยฉันไว้ได้นะ
แฮ
อ่าเราไม่ได้มาช่วยหรอกเฮ้ยชายเกิล
่
plate marker อยู่ในลังใหญ่นี่น่ะบันนี่หล่นมาแบบไม่ทันตั้งตัวเลย
บันนี่เธอตกลงไปในลังใหญ่นั่นเหรอ
ใช่ใช่ใช่ชายเกิล
โอ้ฉันว่า
เร็วเร็วมาเร็ว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวฉันจะตามขึ้นไปนะคึบ คึบ คึบ เอ้าว้าว ใช่ปากกาอันนี้ดูน่ารักจังเลยนะ
ฮะ ฉันอุตส่าห์ซ่อนตัวอยู่ในลังไม่ให้พวกนายหาเจอแล้วยังจะเจอฉันอีกนั่นเนี่ย
ฮ่า
ง่าไม่พ้นสายตาของบันนี่หรอก
ใช่ ฉันว่านะเราลองลงไปข้างล่างดูดีกว่า เผื่อเราจะเจออะไรเพิ่มน่ะ
เอาบันนี่ได้ปากกาสีเหลืองแล้วแต่ว่าในลังพวกนี้มันต้องมีปากกาซ่อนอยู่บ้างแหละบันนี่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นลังเฉยๆธรรมดา
คือ ใช่ลังหลากสีขนาดนี้น่ะฉันก็ว่าต้องมีอะไรซ่อนอยู่อย่างแน่นอนทุกคนคิดว่าอย่างนั้นหรือเปล่า
ใช่ใช่กระโดดค้นกระโดดค้น
เออเออเออ
ใช่บันนี่ก็คิดว่าอย่างนั้นนะกระโดดค้นกระโดดค้นอะดึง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 
เออเออ โอ้แต่ดูแล้ว
หุย
ลังมันแอบเล็กอยู่นะบันนี่เธอว่าจะมีเหรอ
อันนั้นแน่บันนี่เจอปากกาด้ามหนึ่ง
เออ
เอ้ยไม่นะพวกนายเจอฉันได้ยังไงเนี่ย
ฮ่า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 
ไม่มีอะไรลอดสายตาบันนี่หรอกเจ้าโอ marker ปากกาที่ดูแก่
แฮเป็นปากกาคุณปู่น่ะเออ
<laughs> คุณปู่ปากกา สุดท้ายแล้วเราก็เจอปากกาเกือบทุกด้ามแล้วแน่เลยบันนี่คิดว่าอย่างนั้นนะอืม
ชายก็ก็ว่างั้นแหละชายก็ว่าในช็อปแห่งเนี้ยเราน่าจะเก็บปากกาครบแล้วนะ
จริงด้วยงั้นเราลองไปสำรวจ map ต่อไปกันดีกว่า
เยอะจะมีอะไรให้ไปอีกน่ะ
เอ๊ะหลังนี้น่าสงสัยจริงๆเลยบันนี่ขอส่องส่องดูก่อนแง่
เฮ้ย เจออะไรไหมเจออะไรไหม
ไม่เจอนะชายเกิล
บันนี่เธอดำน้ำลงไปแล้วเหรอ
โอ้ชายเกิล ใช่นี่นี่นี่ตามมาข้างหลังสิบันนี่เจออะไรก็ไม่รู้ด้วย
อู
พื้นที่ว่างเปล่าตรงนี้มีปากกาอยู่ด้ามหนึ่งชายเกิลดูสิ
้ เอ้ยจริงด้วยน่ะปากกาสีดำเชียว
อุ้ยเราเจอปากกาสีดำแห่ง base plate เอ๊ะว่าแต่เขาต้องการจะคุยอะไรกับเราน่ะสวัสดีคุณทำอะไรที่นี่เนี่ย ผู้พัฒนาคนหนึ่งสร้างฉันไว้ตรงนี้มันก็เป็นเหตุผลที่ฉันต้องอยู่ตรงนี้เท่านั้นนะมันไม่มีเหตุผลอื่นแล้วอ่ะนะ โอ้ให้ตายเถอะน่าสงสารจริงๆเลย
คุณปากกาผู้น่าสงสารโดนทิ้งไว้อย่างเปล่าเปลี่ยวตรงนี้คนเดียวเลย
อืมจริงด้วยชายเกิลงั้นเราไปสำรวจอีกพื้นที่ดีกว่าเฮ้ยชายเกิลดูตรงนู้นสิ
โอ้
ปากกาด้ามนู้นมันลอยได้น่ะ
โหแต่บันนี่เราจะลงไปยังไงน่ะข้างล่างมันดูน่ากลัวมากเลยนะถ้าลงไปเราต้องตกแน่ๆเลยน่ะ
เอ๊ะชายเกิลตรงนี้มีปากกาแอบอยู่ด้ามหนึ่งดูสิ
ตามแป๊บตามแป๊บโหยมันหวาดเสียวมากเลยน่ะ
อย่าตกลงไปนะตายแน่นอนเลยบันนี่ว่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเดินชิดเดินชิดเดินชิด
ฮันแน่มาอยู่อะไรตรงนี้ล่ะคุณปากกา เขาบอกว่า turn my floor upside down
โอ้เขาบอกให้กลับด้านปากกาเหรอ
นั่นนะสิแล้วเราต้องทำยังไงอ่ะเรากลับด้านปากกาไม่ได้นะ
เอ้ยกลับด้านไม่ได้น่ะ
หรือว่าบันนี่ลองไปดูสำรวจฝั่งนี้ชายเกิลตามมาเร็วระวังตกนะ
โอ้จึ๊บกระโดดข้ามไปเลยกระโดดข้ามไปเลยกึบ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 
เฮ้ยนี่อะไรเนี่ย
หวาดเสียวขั้นสุด
ตรงนี้เป็นเบรกเกอร์บันนี่ลองกดเบรกเกอร์ดูนะ
จึ๊บ ชึบ
นี่ ก็ไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยแฮะ
เอ๊บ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 
และตรงนี้มีอะไรหรือเปล่าว้าวไอ้ก็ตามมาสิเราเจอปากกาอีกด้ามหนึ่งตรงนี้ด้วยเป็นห้องแห่งความลับ
เย้ยโอ้ นี่มันปากกาสีเหลืองหรือเปล่าแต่ไม่น่าใช่แล้วเพราะเราเจอปากกาสีเหลืองไปแล้วน่ะนี่คือ
ยินดีกับพวกเธอด้วยที่เจอฉัน ฉันคือ golden marker ปากกาสีทอง <laughs> นี่คือห้องสีทองแห่งความลับพวกเจ้าเจอฉันได้ยังไงเนี่ย
ว้าว หรือว่า
อ่าบันนี่ก็แค่เดินมานะ
ฮ่าใช่แล้วเราก็เดินวาร์ปเข้าห้องนี้เลยใช่ก็ว่านะทั้งห้องเนี้ยต้องทำจากทองแน่ๆเลยน่ะ
<laughs> จริงด้วยชายเกิลเราเดินลอดๆตรงนี้ออกไปต่อ
โอ้บันนี่เธอรู้สึกว่ามันเรืองแสงหรือเปล่าหรือฉันคิดไปเองน่ะรอบนี้น่ะ
ใช่มันเรืองแสงชายเกิลแต่ว่าฉันไม่สามารถที่จะทำอะไรกับมันได้นะเราปล่อยมันไว้ก่อนดีไหมมันอาจจะมีอะไรสักอย่างที่ต้องเล่นกับมันน่ะ
ก็ว่าก็อาจจะเป็นไปได้ใช่ก็ว่านะถ้าเราไปตรงนู้นน่ะเราไม่น่าจะรอดงั้นเราปล่อยไว้เก็บอันท้ายๆดีกว่าบันนี่เพื่อความชัวร์ safety first น่ะ
ก็ได้ชายเกิลเอ๊ะบันนี่ว่าไอตัวนี้เนี่ยที่มันให้ใส่รหัสเนี่ยมันต้องเกี่ยวข้องอะไรกับปากกาที่อยู่ตรงนู้นแน่นอนเลยแต่เรายังไม่รู้รหัสนั้นก็เราปล่อยไว้ก่อนละกัน อ่าบันนี่ว่าวันนี้พอแค่นี้ดีกว่าชายเกิลรหัสอะไรก็ไม่รู้นะไม่สามารถที่จะเข้าได้เดี๋ยวเราลองตามหารหัสกันต่อไปดีกว่าสำหรับวันนี้ใครชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้บันนี่กับชายเกิลด้วยนะหรือพี่มายกับพี่นัทนั่นเองนะครับ
ใช่แล้ว
สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเราจะไปสำรวจพื้นที่ไหนกันต่อไปก็อย่าลืมติดตามเอาละกันนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย